พี่อ๊อฟเห็นช่วงนี้ทำงานเยอะขึ้นเลย
ครับๆ
เก็บเงินแต่งเหรอคะเรื่อง
เป็นไปได้ครับ <chuckles> ว่าต้อง ก็แบบโชคดีครับ ถือว่าโชคดีที่แบบ เออ งานอะเริ่มเข้ามาแล้ว ตั้งแต่กลาง ๆ เดือนกุมภาพันธ์มาเนี่ย เรารู้สึกว่า เฮ้ย ได้ข่าวดีมาเยอะขึ้น มีการล็อกคิวทำงานนะ ไปนู่นไปนี่แบบ เออ บรรยากาศดี ๆ แบบเนี้ยเริ่มกลับมาแล้ว ก็ดีใจด้วยกับตัวเราเอง แล้วก็เพื่อนศิลปินหลาย ๆ คนนะครับ เรื่องเก็บเงินแต่งงานไหม มัน มันก็เป็นไปได้ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เงินแล้วครับ มีเงินอะไรปุ๊บ เก็บ ๆ ๆ ๆ มันเริ่ม มันเริ่มเห็นคุณค่าของเงินเนาะ หลังจากที่มันผ่านพ้นวิกฤตมาด้วยกัน อย่างเงี้ยครับ ก็จะพยายามเก็บให้ได้เยอะ ๆ ที่สุดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือแบบเต็มที่ เต็มที่กับทุกทางแหละครับ แล้วก็ต้องเก็บเงินไว้เผื่ออนาคตครับผม
แสดงว่าเราวางแผนเก็บเงินไว้กับอืมชีวิตครอบครัวแล้วเนาะ
ใช่ ก็คิดอีกอย่างก็ได้ครับ ในยามที่เรามี มีเวลาที่จะเก็บเงินเป็นของตัวเองอยู่ให้รีบครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่แต่งงานแล้วก็จะไม่มี ไม่มี ไม่มีการได้เก็บเงินเป็นของตัวเองแล้ว <chuckles> ให้เงินคนอื่นเก็บ
ตอนนี้กับธัญญ่ากี่กี่ปีกี่เดือนแล้ว
ครับผม ก็เกือบ สอง ปีแล้วนะครับ ปริ่ม ๆ นะครับ จะ สอง ปีแล้ว
น้องเขาก็เรียนจบแล้วมาช่วยเราทำงานหาเงินแล้วด้วย
จบ ใช่ ใช่ครับ น้องเรียนจบแล้ว ก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็ทำงานได้เต็มที่ ส่วนเราเองก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้ว แต่ก็ได้ ได้แบบมีไอเดียจากเขาเนี่ยมาช่วยในแต่ละงานได้บ้างนะครับ แบบเขามาเป็นเบื้องหลังให้เราด้วยเหมือนกันในบางเรื่องครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วย
ใช่ ก็มาเป็นกำลังใจให้กัน อือฮึ
อ่ะถามถึงชีวิตคู่ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ก็ ก็ถือว่าดีขึ้นทุกวัน ๆ อยู่นะครับ เพราะว่าจากที่ว่าเราเริ่มคบกันเงี้ย จะยัง ความเข้าใจกันมันยังน้อย มันยังไม่มาก
อ่า
ทีนี้ทุกวันน่ะมันจะค่อย ๆ เพิ่มขึ้นทุกวัน ๆ จะได้เห็นว่าสิ่งที่ อะไรที่เราไม่เคยเห็นแล้วต้องปรับไหม หรือดีอยู่แล้ว แล้วไม่ต้องปรับ อะไรเงี้ย จะเห็นได้แบบชัดขึ้นทุกวันครับ
คุยเรื่องแต่งงานกันแล้ว
คุย คุยกันแบบจาง ๆ บาง ๆ ครับ เพราะว่าเรามองกันไว้ว่าอีก อีกหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับ อีกหลายปี อีกหลายปีเลย
ก่อนหน้านั้นคนก็เข้าใจผิดไปผูกข้อไม้ข้อมือ
ครับ ใช่
อืมเป็นไงคะ
<chuckles> ๆ ลงรูปแบบไม่ตั้งใจ เพราะว่ามันคือสิ่งใหม่ของเรานะครับ ใน ในรูปที่ลงไอจีกันเนี่ย อย่างเงี้ย เอ่อ เป็นการผูกข้อไม้ข้อมือ ใช่ไหม แล้วผมอะไม่รู้แบบจารีตประเพณีอะไรของที่นั่นหรอก คือผมไปเที่ยวไง อืม เขาอะ ส่วนเขาอะไป ไปรับขวัญกัน ต้อนรับกลับบ้าน ต้อนรับการฉลองเรียนจบนะครับของพี่น้องชาวอีสาน อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบ เออ ไปร่วมกับเขาด้วยเนาะ ครับ ก็
คนก็เข้าใจแบบนั้นเลย
คนก็เลยมองว่าเป็นแบบนั้นไป อา แต่งกันแล้วเหรอ
มั่นแล้ว
ยัง <chuckles> ยังครับ
ไปผูกข้อไม้เรียนจบเนาะ
ผูกข้อไม้เรียนจบครับ ส่วนผมนี่เป็นการแบบไปท่อน ต้อนรับไปเที่ยว อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ๋อเหมือนไปที่บ้านเขาครั้งแรก
อาไปที่บ้านครั้งแรกใช่
เป็นไงบ้างครอบครัวเขา
ครับ เอ่อไม่ครับ
ให้การต้อนรับเราดีไหม
ที่ ที่ไป ไปจังหวัดเลย บนภูบนเขานั่นน่ะ เป็น เป็นบ้านเพื่อนเขา
อ๋อ
นะ เขาไปฉลองด้วยกันนะครับพอดีเรียนจบมาพร้อมกัน
ค่ะ เป็นไงครับเพื่อนๆให้การตอบรับเราดีไหม
ครับเพื่อนๆรับตอนรับดีโอ้โหวันนั้นเขาเขามีแบบประเพณีอะไรสนุกสนุกเนี่ยเราก็ได้ได้เรียนรู้ได้เห็นแล้วก็มีความสุขครับในช่วงเวลาหนึ่งนะครับจนแบบไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะเอออยากอยู่อากาศก็ดีอาหารก็อร่อยไปจับปลามีวิถีชีวิตอะไรที่ไม่เคยเห็นก็ตื่นเต้นดี
อ่ะพูดถึงภาพภาพชีวิตการแต่งงานของเราบ้างมองไว้ไหมครับว่าอยากจัดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยากจัดเหรอครับ ผมยังไม่ได้ถามเขานะ <laughs> ผมยังไม่ได้ถามส่วนตัวเราอ่ะเรามีความรู้สึกว่า
ตัวเรา
อยากจะจัด ทะเล
อ่า
อืมเป็นทะเล แล้วก็ใช้คนไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะเออทำอะไรแบบซุ้มๆเอาเอากิ่งมะพร้าวมาพาดกันยังได้เลยคือไม่ได้อยากจะให้มันยิ่งใหญ่อะไรมากอยากสบายเนาะใช่แล้วก็เอ่อเรื่องงบประมาณเนี่ยไม่ได้มองเลยฮะมองแต่ว่าเออใครไลฟ์ก็ไลฟ์สิ on air เอาอืม ชวนพี่นักข่าวเพื่อนๆอะไรมาแบบนิดๆหน่อยๆก็พออะไรเงี้ย
ตั้งใจกี่ปีดีครับพี่
ครับ คือ
ตั้งใจเรา
กี่ปีใช่ไหมฮะ
ใช่
ตอนที่ยังอยู่ในวัยหลักสามอยู่นี่แหละอืมต้องไม่เกินสี่
ตอนนี้พี่อ๊อฟสามสิบสี่เนาะ
สามใช่ครับจะสามห้าครับ
อีกไม่เกินห้าปี
อ่าอีกไม่เกินห้าปี
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ